ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอย game ที่ gamer ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมโอเคครับผมเราก็กลับมากับ part ที่2นะครับผมก็เมื่อกี้ก็ไปพักกินข้าวกันมาครับผมเรียกว่า refresh ตัวเองกันเรียบร้อยนะครับผมโอเคเราจะมาจัดกันต่อนะครับผมโอ้ยมาเอาหน่อย
ตอนนี้หมดไป190ใบ
พลังใจมาแล้วครับผม 190ใบ
กับโคลาไฟตัวเดียว
โพล่าไฟตัวเดียวโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยจริงๆน่าจะส่ง5ดาวที่มันใช้งานได้มาหน่อยนะฮะ
เหลือ150ใบนะครับดูดิว่าจะได้กี่ตัว
150ใบ150ใบจริงๆมันควรจะได้สักตัว2ตัวแหละผมว่ามันต้องมาครับผม2ตัวกำลังเหมาะมาจัดไปเลยไม่เปลี่ยน channel ซะหน่อยเหรอ
อ้าวมีค้าง
มีค้างนี่โอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงทำไงดีตอน
อินเทอร์เน็ต
นี้มันใช้เน็ตข้างนอกอยู่อะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่
ไม่เป็นไรหรอกลองดูครับผมถ้าใช้เน็ตโทรศัพท์มันจะให้ผลดีกว่าหรือเปล่านะฮะโอเคตอนแรก
น่าจะเน็ตข้างใน แนวสิริมงคล
สิริมงคลครับผมแล้วตอนแรกเราใช้ Wi-Fi นะครับผมเน็ต Wi-Fi นะฮะแล้วไม่ได้อะไรได้โปรไฟโง่ๆมาตัวหนึ่งนะฮะ
อุ้ย
ก็โอ้ย
ตกใจเลย
เฮ้ยฟ้าผ่าแต่ละทีก็ กระตุกเลยในทั้งคู่นะฮะ
ไม่เป็นไรมันจะได้ลุ้นหน่อยให้มันค้างๆไปดีแล้ว
ให้มันค้างๆให้ผ่าได้เสียวหน่อย โอ้ยดาวม่วงบ้าชิบ
ปอมก็มา
โอ้โห
หมดไปแล้ว 10ใบ
อันนี้มา ต้องถึงมือปราบมาแล้วนะ
นี่
โอ้โหค้างชิบหาย
เทพเจ้าแห่งความซวยอยู่แน่เลยว่ะผมว่า
เทพเจ้าแห่งความซวยแน่นอนครับผม
<laughs>
ท่านกำลังเฝ้ามองดูเราทั้งคู่อยู่โอ้ยตัวอะไรวะคู่อยู่โอ้ยตัวอะไรวะโอ้โหย
โจ๊กลม
ทำไมมันไม่มา ID กูวะ บ้าชิป ID ผมยังไม่มี joke ลมเลยนะฮะ
<laughs>
นี่เต็มยังเนี่ย skill เต็มยัง
ไม่ได้เล่นด้วยตอนนี้
โอ้โหไม่ได้เล่นด้วยจริงปะเนี่ย
<laughs> จริงครับ
เอ้ามันกากเหรอวะ
ไม่ได้ใช้เลย
โอ้โหอีบ้าเอ้ย joke ลมเห็นแล้วขึ้นเลยนะฮะเห็นแล้วขึ้นเลยเนี่ย โอ้โหขึ้นเลยเนี่ยแม่งไม่ผ่าเลยเนี่ยขึ้นเลย โอ้โหกิมครับผม เจ้ากิมน้ำนะฮะฮาปี้ โอ้โหบีทันเตอร์ โอ้โหมึงจะไม่ผ่าให้กูซะหน่อยเลยอ่ะเนี่ยไอ้บ้า
หาโจ้แล้วไงพี่
มาเกิด ID นี้บอกเลยนะครับผมเป็นมอนสายแดกไปโดยปริยายนะฮะ
ตอนนี้กี่ใบแล้วพี่เมื่อกี้190 210ใบแล้ว
โอ้โหเป็น 20สูตรเดิมครับผม
ผมต้องใช้สูตรเดิมครับ ด่ามัน
ด่ามันครับผม เป็นสูตรที่เคยได้ผลมาแล้วในอดีตกาลนะครับผมโอ้โหแจกอาวุธลับกันเลยทีเดียวนะครับผมต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้นะครับผมต้องมาแล้วต้องมาแล้วจริงๆเฮ้ยเสียโว้ยเฮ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 ้ย
ด่ามันแล้ว
ด่ามันไปแล้วมันต้องมาครับผมมันต้องมาแล้วล่ะ
ต้องมา มันต้องสำนึกผิดแล้วจังหวะเนี้ย
ไอ้เหี้ยมค้อน โอ้โห
จังไรจริงอ่ะบอกตรงๆ100ใบสุดท้ายผมให้พี่รับผิดชอบเลยนะ
อะไรจริง โอ้ย
<laughs>
สลับกันดีกว่าเอ้ย โอ้โห
ตัวแจกตัวแจก
โอ้โหเมื่อกี้
โอ้ย
4ดาว awake ใช่ไหม ถ้าเป็น5ดาว awake จะเจ็บกว่านะครับผม
เจ็บปวดเสมอ
เจ็บปวดเสมอ <laughs> โอ้ย มึงผ่าบ้างอะไรบ้างเฮ้ยนีโอสโตนตุ้ย
เอ้ย ได้ตัวนี้ผมรออยู่
ตัวนี้รออยู่ใช่ไหมโอเค
เอามาลงเนโคกับเลส5ได้ครับ
ถือว่าได้ใช้ครับผมถือว่าได้ใช้นะฮะ
ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
ใช้วอลได้ป่าวะ
วอลผมไม่เคยลองเลย
ไม่ work ใช่ไหมเอ้ยแต่เห็น
ไม่เคยลองไม่เคยลอง
YDCB ใช้อยู่โอ้ยอีบ้าเอ้ย
เฮ้ย มาแนวเดียวกันแล้วนะ
ตัวเมื่อกี้อะไรเนี่ยโอ้โหแนวนี้ไม่มาได้ไหม
<laughs>
แนวนี้ไม่ดีป่ะ เอ้ยอย่าค้างสิเพื่อน เอ้ยกิฟฟอนนี่บ้าเอ้ยขออีก5ใบขออีก5ใบ
นี่ไม่ได้แย่จริงนะ
เพนกวินไนท์เพนกวินไนท์ลมครับผมพูดไปงั้นแหละไม่ได้ใช้หรอกใช่ไหม
พี่ทำเป็นเล่น มีมังกรลมแล้วพี่ไม่ใช่แล้วเพนกวิน
โอ้ โหไมคาร์ดครับผมเฮ้ยมึงผ่าบ้างอะไรบ้างโถเอ้ยไปแล้ว ผ่าบ้างอะไรบ้าง
<laughs>
ผ่าบ้างอะไรบ้างโอ้ยชิบหายหมดไป40ใบครับผม40ใบได้ joke ลมกับเอเจนต์ไฟนะครับผมที่แต่ joke ลมไม่ได้ใช้หรอกใช่ไหม
ไม่ใช่
ตอนนี้ในกิวก็ลุ้นกับไปกับพวกเราด้วยมั้ยเนี่ยเขารู้แล้วนี่ใช่ไหมพวกเรากำลังเปิดกันอยู่
เพิ่งบอกไปตะกี้
โอ้โห
โอ้ยแนวนี้มันศักดิ์สิทธิ์จริงป่ะเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์จริงวะเนี่ยคนรอด่าอยากด่าอยากถูกด่าโว้ยป้าหน่อย
จริงอยากโดนด่ามากตอนนี้ โอ้
โอ้โหเมื่อกี้ไม่ผ่าเลยปะเนี่ย
ไม่ผ่านเลยครับ
โอ้โหเน็ตโทรศัพท์แม่งเหี้ยจริงนะครับผม ต้องถือเปิดนะครับผมจังหวะนี้นะโชว์ iPhone ครับผม Gold Edition นะฮะ
งอ
โอ้โหงอเลยทีเดียวรุ่นเก่าครับผม
พอดีมือไงพี่
โอเคมา ผ่าหน่อยได้โปรดได้โปรดเลยกี่ใบโควต้าพี่เหลือกี่ใบ5ใบ
เออ
โอ้โห นี่เรากลับมาสู่วงเวียนแห่งความเจ็บปวดอีกแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ไปนั่งกินข้าวคุยกันจนแบบจิตใจเริ่มโอ้ย
อะไรพี่ ซ้ำอีกแล้ว
ตัวแจกครับผมแต่เปลี่ยนธาตุมาเป็นธาตุลมนะฮะเฮ้ย
ไม่เป็นไรเอากู
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ย ไม่เอา
ไอ้บ้าเอ้ย้
กูมีหมดแล วกูกิน skill เต็มแล้ว
โอ้ย
อีเวน
ขี้แซ่ไฟนะครับผมหลายๆคนอยากได้นะครับผมแต่มา ID นี้ก็เหมือนเดิมครับผมเป็นมอนสายแดกนะฮะ ตามนั้นครับผม
เรากงเรามาเพิ่งไปไหว้เชงเม้งมาขอหน่อย
ในโปรดอย่าเพิ่งมองลงมาเทพเจ้าแห่งความซวย โอ้โห
ขอได้ฮาปงฮาปี้ก็มา
ฮาปี้ครับผมโอ้โห จังหวะนี้ หาไม่ออกครับผม โอ้ย อย่าบอกนะจะทำคอมโบไม่ผ่านแล้วเนี่ยฮะ
ตรงนั้นแหละพี่
คงงั้นแหละ โอ้
อ้าย
โห
แม่งเอ้ย
จัดเลยจัดเลยให้รู้กันมาเปลี่ยน channel ดีกว่าไหม
ผมก็ว่ากันแล้วพี่
โอ้โห
ไหนดูดิแม่งมีใครได้5ดาวไหมโอ้นี่ไงแม่งมีคนได้ออราโคเอ้ยไม่ใช่ไม่เขาดิ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
มี
มันควรจะเป็นของเราโว้ยไอ้บ้าเอ้ยมาเปิดตัดหน้า
แนวกลับมาสู่แนวบ้านเกิดเรา
โอ้ยกลับมาสู
กับ 1ใบสุดท้ายของโควต้าผม
่มาซาระทาวนะครับผมซาโตชิกำลังเปิด summon อยู่นะมา
ช้างแม่ง
โอ้โหช้างแมมมอสนะฮะ
<laughs> ช้างเย็ดกันเลยทีเดียว
ช้างเย็ดไอ้ช้างเย็ดมึงมาทำไมโอ้ยถึงก็ต้องวางมือ
ไม่ไหวแล้วเจ็บปวด
โอ้ย 80ใบชิบหาย ไอ้ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตัวอะไรวะไม่ได้ใช้ครับผมใช้ไหมไม่ได้ใช้หรอก
ไม่ใช่
โอ้ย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 
4 ดาวนับตัวได้เลยพี่ที่ผมเล่น
นั่นดิ ไอ้เหี้ยผมเราใช้สมาธินะผมตอนนี้ โอ้โหชิบหาย5ใบเนี้ยขอผ่าทีนึงเถอะจริงเฮ้ย
อ๋อ เจ็บจริงเฮ้ยสายฟ้าแบบนี้มัน
เฮ้ย โอ้โหเยี่ยมนินจงนินจานะฮะ
จังไร ตัวฟิลก็มา
ตัวฟิลก็มาเรียกได้ว่าไม่ต้องฟิลกันให้เสียเวลานะฮะ
ผมว่าแย่จริงว่ะ
โอ
นี่จะห้มดแล้วนะเนี่ย
ย ผ่าบ้างผ่าบ้างผ่าบ้างโอ้ยตัวเหี้ยครับผม เหี้ยใส่เกาะโอ้โหมัมมี่บ้า
ว่ามันไม่ใช่แล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยไม่โอเคเลย ไอ้100ใบแรกนี่ยังพอทำใจได้นะ
อืม
มาถึงจุดนี้มันไม่ใช่แล้วอะ
โอ
กด้เลขคนละตัวไหมพี่ย้ายแนว
ย ฮะ
กดเลขคนละตัวให้ครบ4 โคตรความเชื่อเลย
จัดไปสิวะให้มันรู้ไปนะฮะ
โอ้
โง่
ย
เสียโว้ย
ไม่ไหวแล้วนะโว้ย
ไม่ไหวแล้วนะโว้ย
น้ำตาจะไหล
โอ้โห ทำไมมันไม่ผ่าเลยวะไม่เข้าใจอ่ะ โอกาสผ่าสกอร์ส้มมัน
ไม่ได้ยากนะพี่
ไม่ได้ยากอะ <laughs> แต่ทำไมวันนี้มันยากจังวะฮะ
ทุเรศว่ะ
โอ้โห
จริงจังเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ไม่ผ่าอีกแล้วอ่ะ10เป็น10ใบที่ไม่ผ่าอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้จะใช้ท่าไหนเปิดเลย โอ้โห
com2us เร็วจริงอ่ะบอกเลย
เร็วจริงครับผมเร็วจริงอะไรจริงนะโอ้ยโอ้โหฮอรัส
มาทำไม
โอ้โหฮอรัสน้ำมียังเนี่ยแต่เอาเถอะไม่ได้ใช้หรอก
ยังครับ ไม่มีด้วย
ไม่มีด้วยโอ้โห แต่ฮอลัดน้ำเห็นเขาบอกว่าดีนะเว้ย
ก็ผมเคยฝันไว้ว่ามังกรลมวาลมแล้วหอรัดน้ำไง แต่น้ำยังไม่มี เจอเลย
โอ้ย
ขยะขยะ ขยะ skill เต็มแล้ว
เฮ้ยมันอุตส่าห์ผ่าตั้งสอง
ผมว่าพี่เปิดไปเลยให้หมดพี่ผ่าบ่อยกว่าผมอีก
ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยแล้วเน็ตโทรศัพท์แม่งผ่ายากด้วยกูลุ้นนานมึงรู้ไหมเนี่ยชีวิตโอ้โหเรียกได้ว่าอายุไขสั้นลงกันไปหลายวันเลยนะฮะ
ผมไม่ไหวแล้วเนี่ย
มาเปิดสกอร์ชุดนี้เนี่ย
โอ
ลุ้น้
ทุเรศจริงอ่ะอ๋อ
โอ้โห 30ใบ โอ้โหอีบ้าเอ้ย
โอ้ย มาทำเป็นหอยเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ย
โอ้ย ไอ้ดีวันนี้ช้างมารัวๆสังเกตไหมเจ้าช้างน้อยนะครับผมเป็นวันช้างสากลโอ้ยไม่ผ่า เฮ้ยเกือบลั่นไปคริสตัลนะฮะวันนี้จะไม่มีการหัวร้อนใช้คริสตัลเปิดเด็ดขาดครับผม
ไม่มีแน่นอนครับ
เฮ้ยอเมซอนโอ้โหไม่ผ่าเลยไม่ผ่าเลยไวกิ้งโอ้โห ขออีก2ใบถ้าไม่ผ่าขอเปลี่ยนมือจิตใจไม่ไหวครับผมเฮ้ย
ขอเถอะกูไหว้มึงละไอ้
โอ้ย
สัตว์เอ้ย
จะตายไม่ไหวแล้ว
โอ้ยมันใช่เหรอวะตอนนี้มันถูกต้องแล้วเหรอวะ
ต้องแล้วเหรอวะ <laughs> สภาพจิตใจตอนนี้นี่เหมือนแบบโอ้โห
ไม่เหลืออะไรแล้ววะ
โอ้
เหลือ20ใบใช่ไหมพี่เดี๋ยวผม เปิดสกอร์ขาวให้มันครบ80ไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วทำใจแล้วตอนนี้ใจต้องเสียแล้ว
โอ้ย com2us พวกเราไปทำอะไรกับท่านไว้วะท่านถึงลงโทษพวกเราเยี่ยงนี้นะฮะโอ้โหโคตรหยาบเลยว่ะ
1 2 3 4 5จิ้ม5ทีเผื่อมันได้
จิ้ม 5ทีครับผม
<laughs> ตอนนี้มีความเชื่ออะไรเอาหมดเลยเนี่ยจริงๆ
ความเชื่ออะไรก็มาหมดแล้วนะจังหวะนี้โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่เหลือกี่ใบแล้วเนี่ย
20 ครับ
หยุดแป๊บนึง ใจเย็นๆเหลือ 15 ใบครับผมตอนนี้เป็นสกอร์ที่แบบ
เหลือ15 ใบนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งขำคนที่เขาหวัง5ดาวกับ15ใบไปใน Facebook ตอนนี้ผมขำตัวเองไม่ออกแล้ว
ขำตัวเองไม่ออกแล้วครับผมกรรมเริ่มตามสนองแล้วนะตอนนี้โอ้15ใบนี้วันนี้นี่เรียกได้ว่า15ใบไม่ผ่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะฮะเพราะพวกเราก็ทำกันมาหลายรอบแล้วนะไอ้คอมโบเนี้ย15ใบไม่ผ่าเนี่ย ชาย2คนนั่งดูสกอร์15ใบอย่าง <laughs> อดสูครับผมมา
แย่
สลับกันเปิดไหม
เอาเลยพี่
15ใบครับผม โอ้โหควายน้ำครับผม โอ้โห ควายน้ำก็มา
หมาก็มา
หมาก็มา
ไม่เคยจับหมาก็มา
โอ้โห หมาติดต่อขอหมาอีกตัวทุยไม่เอาโว้ยพาเถอะโอ้โห้
โอ ย
แฝงลม
มันถูกต้องแล้วเหรอ
โอ้โห บ้าชิบเป่งเลยโอ้โห มึงจะผายพวกเราสักทีก็ไม่ได้นะนี่แหละครับผมถึงบอกนะครับผมว่า Summoner เป็นเกมที่แบบโหดร้ายทารุณกรรมมากนะฮะใครจิตใจไม่เข้มแข็งพอมาเล่นเกมนี้นี่เรียกได้ว่านอยชีวิต โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย
6ใบนะครับตอนนี้6ใบ
6ใบครับผมเหมือนเพิ่งสะสมสกอร์มาเมื่อวานนะฮะ
หนึ่งเดือนของกูหายไปไหน
เอ้ย เอ้ย
อ้า
ไอ้เหี้ยเมย
ฟัก
เฮ้ย
จังไรอ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้ว5ใบนะครับ5ใบโอ
จริงๆ5ใบ้นี้ผ่าสักทีก็เรียกได้ว่าเก่งแล้วนะฮะ
ยเหนื่อย
ผ่าเถอะ5ใบแล้วนะเว้ย โอเค ผ่าเถอะอย่าสคริปต์เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอีบ้าเอ้ย
ซ้ำ ผมว่าเนี่ยตัวลงเนโค skill เต็มวันเดียว
ขอร้องล่ะ ขอร้องโอ้ยสคริปต์ขึ้นมาอย่างไวครับผม
ใบสุดท้ายนะครับ
ใบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าไม่เหลือ
ผมจะลองเสี่ยงกับแนวสิริมงคลอีกครั้ง
ไอ้บ้า ด่ามันไปอีกรอบนี้แล้วเปิดจัดไปเฮ้ย เรียกได้ว่าเครียดกันทั้งคู่นะครับผมตอนนี้เนี่ยเห็นยิ้มยิ้มกันอยู่นี่คือยิ้มออกกล้องเฉยๆนะฮะในใจนี่แบบโอ้โห
เมื่อกี้เดินไปกินข้าวนี่ผมน้ำตาแทบไหลแล้วนะครับ
น้ำตาไหล น้ำตาแทบไหลครับผมไปนั่งปรับทุกข์กันอยู่ที่ร้านอาหารพักหนึ่งเลยนะฮะ
ใบสุดท้าย
จัดไปครับผม
กดพร้อมกันไหมพี่คนละครึ่งเสี้ยว
มา 1 2 3 ไป
1 2 3
โอ้ยเยี่ยมกูเกลียดมึง com2us โอ้ยนายพรานครับผมจำชื่อมันได้เพราะผมเปิดได้แม่งบ่อยนะฮะ
นี่แหละครับ340ใบกับ900หินมโน
โพไฟครับผมโพไฟตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ
ครับผมสรุปคือไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับผม joke ลมก็ไม่ได้ใช้นีโอสโตนไฟก็งันๆใช่ไหมโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเป็นคลิปที่ชิบหายวายป่วงมากเลยตอนเรานั่งคุยกันอยู่ที่ร้านอาหารเนี่ยเรายังพูดคุยกันเลยนะครับว่า150ใบที่เหลือเนี่ย5ดาวมันต้องมาครับผม1ตัว2ตัวนะฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผม รู้สึกไงบ้างครับถามอารมณ์ตอนนี้ตื้นตันจนพูดไม่ออกครับผมโอเคนะฮะ
โอ้ย
เหนื่อยครับผม
เซ็งจริงอะพี่บอกเลยนี่ผมเปิดหมดไปเนี่ย ช่องเต็มพอดีอะพี่
ช่องเต็มพอดี
400/400 100/100เลยเนี่ย
โอ้โห เหมือนเหตุการณ์นี้มันถูกกำหนดมาให้สำหรับชายคนนี้แล้วนะให้วันนี้มารับความชิบหายวายป่วงนะฮะ
ผมปฏิญาณกับตัวเองละมันจะไม่ได้กินตังผมยกเว้นแพ็คแปลงร่างอีกต่อไป
โอเคตามนั้นครับผม
ผมประกาศนะตรงนี้เลย
ผมด้วยเหมือนกันครับผมประกาศ
มึงจะไม่ได้แดกตังกูอีก com2us มึงทำอย่างนี้กับกูอ่ะ
ตามนั้น อี com2us
ปลยกเว้นมันให้5ดาวผมเพิ่มมา
เฮ้ย โอเคถ้ามันได้ให้5ดาวเราจะกลับมาเติมกันอีกรอบนะฮะ
ครับ ก็
ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเปิดแพ็ค
เชิญเลยครับพี่
340 ใบนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับชาว Summoner War ทุกคนนะครับผมว่าการดอง scroll เนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องเลยนะครับผมกับน้องไม้เนี่ยก็มา test กันให้ดูแล้วสดๆร้อนๆนะครับผมตอนนี้นี่เรียกได้ว่าไฟลุกติดหัวทั้งคู่นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม่ว่าจะมีอะไรก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันให้ดูใหม่นะฮะยังไงคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ผมด้วยกันนะฮะโอ้ยหายใจไม่ทันโว้ยยังไงก็ไปกันก่อนครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสัดีครับไปแล้วครับผม
สวัสดีคร บ